ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบกับรายการ ASP Market Talk นะครับ ประจำวันจันทร์นะครับที่ 28 กันยายนนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนไปประเด็นอื่นๆเนี่ยสรุปภาพตลาดนิดนึงดีกว่า
ครับ
นะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็โดยรวมก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย SET Index ก็ถือว่าเป็นภาพที่ปรับลงเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ
รุนแรง
หนักพอสมควร
ครับ
นะครับ 3.37% นะครับถ้าเราไปมองเนี่ยนะครับก็เหตุผลหลักๆเนี่ยนะครับก็มาจากประมาณสัก3ปัจจัยได้
ครับ
นะครับประเด็นแรกเนี่ยนะครับนั่นก็คือในส่วนของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดนะครับในหลายประเทศเลยนะครับที่เป็นภาพของการเร่งตัวขึ้นมานะครับโดยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจริงๆผมว่าโฟกัสหลักๆมันไปอยู่ทางฝั่งยุโรปนะครับในส่วนของทางอังกฤษสเปนเนี่ยนะครับที่จำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นมาแล้วก็ทำให้การมีการใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับแล้วก็ไปกดดันบรรยากาศการลงทุนแล้วก็ในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยโดน take profit
ครับ
นะครับขณะที่ในส่วนของ ปัจจัยในประเทศเองนะครับอุณหภูมิทางการเมืองเนี่ยนะฮะดูเหมือนว่ามันจะเป็นภาพที่สูงขึ้นมานะครับหลังจากที่การประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยในเมื่อสัปดาห์ก่อน
ครับ
นะครับดูเหมือนว่าผลก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะครับไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์นะครับนั่นก็คือทาง
อืม
รัฐสภานะครับก็มีมติเลื่อนที่จะลงมติการแก้ไขรัฐธรรมนูญออกไปนะครับก็ตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาออกไปก่อน1เดือนนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะทำให้การเมืองนอกสภาเนี่ยนะครับมันมีความ
ครับ ครับ
น่ากังวลมากขึ้นนะครับก็ต้องติดตามจากผู้ไม่เห็นด้วยตรงส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
ประเด็นสุดท้ายเนี่ยนะครับนั่นก็คือแรงปรับพอร์ตนะครับที่จะเตรียมเงินกันเข้าไปซื้อในส่วนของตัวหุ้น SCGP
ครับ
นะครับซึ่งในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ฝ่ายวิจัยเรามานำเสนอเนี่ยดูเหมือนว่านักลงทุนที่เป็นกลุ่มสถาบันเนี่ย
อืม
นะครับที่จะต้องเตรียมเงินเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็คือจะต้องเตรียมสักประมาณ 2.6 หมื่นล้าน
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับก็3องค์ประกอบนี้นะครับก็เลยเป็นแรงนะครับที่ทำให้ภาพของตลาดเนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยก็เป็นภาพของการปรับฐานลงมานะ
ครับ
ครับแล้วก็ถ้ามาดูโฟลว์ก็คือต่างชาติกับสถาบันในประเทศเนี่ยก็เป็นภาพของการขายสุทธิทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ผู้ซื้อหลักเนี่ยก็เป็นนักลงทุนในประเทศแต่เพียงผู้เดียว
อืม ครับ
นะครับที่ประมาณสัก 1.5 หมื่นล้านบาทนะครับมันก็เลยทำให้ภาพของเซ็ตเนี่ย ขึ้นได้ค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของประเด็นสัปดาห์ที่แล้วนะครับขณะที่ในส่วนของสัปดาห์นี้บ้างดีกว่านะครับคุณนิกสิ่งที่เราต้องเผชิญเนี่ยนะครับเอาประเด็นแรกก่อนนะครับคือในส่วนของต่างประเทศนะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับที่มันจะมาช่วยประคับประคองตลาดได้บ้างไหมนะครับ
ครับ ครับ ครับจริงๆถ้าดูประเมินจากภาพแวดล้อมเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยมีนะครับต้องบอกว่าวีคนี้เป็นวีคที่ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยน่าจะ มีปัจจัยหลายปัจจัยที่น่าจะกดดันตลอดทั้งอาทิตย์นะครับ
ครับ
ก็หนึ่งเลยนะครับเรายังคง ประเมินนะครับว่าประเด็นเรื่องโควิดนะครับก็น่าจะเป็นประเด็นแรกที่เราเชื่อว่าน่าจะกดดันตลาดหุ้นโลกเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดมาดูล่าสุดเนี่ยคือตัวจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างที่เมื่อกี้พี่ป๊อปบอกเลยนะครับว่าในยุโรปในเอเชียเนี่ยจำนวนการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันยังเพิ่มขึ้นในอัตราเร่งนะครับขออนุญาตไปดูในรูปดีกว่านะครับจะเห็นได้ว่าประเทศที่เมื่อกี้พี่ป๊อป
ครับ ครับ ครับ
พูดมานะครับตั้งแต่ตัวสเปนฝรั่งเศสอังกฤษอิตาลีเนี่ยจะเห็นได้ว่า กราฟเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับนี้เรา ตามทำตัวค่าเฉลี่ยรายเดือนมาให้ดูจะเห็นได้ว่าแท่งสีเขียวๆนะครับก็คือค่าเฉลี่ยเดือนกันยาเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกประเทศเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นสูงกว่าตั้งแต่เดือนมิถุนา
ครับ
กรกฎาคมแล้วก็สิงหานะครับทั้งอังกฤษฝรั่งเศสนะครับรวมถึงอิตาลีแล้วก็สเปนด้วยนะครับในเอเชียก็เหมือนกันนะครับอย่างพม่าเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเฉลี่ยก็ยังอยู่ประมาณ200กว่ารายซึ่งก็ใกล้เคียงบ้านเรา
อืม ครับ อืม อืมครับ
นะฮะ อินเดียนะครับอินโดฟิลิปปินส์ก็ยังเหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ย ประเด็นที่ตลาดกังวลนะครับเหมือนที่พี่ป๊อปบอกนะครับว่า พอผู้ติดเชื้อมันเพิ่มการล็อกดาวน์พอมีการล็อกดาวน์เนี่ยหลายประเทศที่มีการล็อกดาวน์เราก็รวบรวมมาให้ดูว่า
ครับ
เมียนมา อินโดสเปนอังกฤษที่มีการล็อกดาวน์ไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแล้วก็วันศุกร์เนี่ยมีอีกประเทศหนึ่งก็คือฝรั่งเศส
อืมครับ
ก็มีการเข้มงวดการล็อกดาวน์นะครับมีการสั่งปิดร้านอาหารนะครับก่อน4 ทุ่มเนี่ยก็คือต้องปิดละ
อืมครับ
นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าครึ่งปีแรกอะ ล็อกดาวน์ไปเดือน 1-2 เดือนเนี่ย GDP โลกหายไปตั้ง 4.9% บ้านเรา
อืม
GDP หายไปเกือบ 10% ของบ้านเรายังดีที่ผู้ติดเชื้อยังไม่เพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์อย่างที่เห็นว่ามี
อืม ครับ
ประเทศต่างๆที่เราพูดมาเนี่ยถ้าเกิดมันล็อกดาวน์เนี่ยมันจะกระทบกับการค้าการเคลื่อนย้าย
อืม
ทั้งคนสิ่งของ
ครับ
รวมถึงตัวเศรษฐกิจของประเทศเหล่านั้นนะครับ
อืมครับ
อันนี้คือประเด็นแรกที่เรามองว่าเป็นความเสี่ยง
ครับซึ่งในโควิดเนี่ยนะครับถ้าเราจำกันได้คือ2สัปดาห์ก่อนย้อนไว้2สัปดาห์ก่อนเนี่ยมันเป็นฝั่งเอเชีย
ครับ ฮะ
นะฮะที่เพื่อนบ้านเราที่เพิ่มขึ้นมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นยุโรป
ครับ อ่า
แต่สัปดาห์เนี่ยนะครับที่เมื่อวานเนี่ยเห็นข่าวมาอย่างล่าสุดก็คือในส่วนของฝั่งเริ่มไปที่สหรัฐละ
อ่า
นะครับที่ล่าสุดเนี่ยคือนิวยอร์กนะฮะที่จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็พบขึ้นมาเนี่ยนะครับพันกว่าราย
นิวยอร์ก ครับ
นะครับในซึ่งถือว่ามากที่สุดเนี่ยในรอบกว่า3เดือนนะครับซึ่งตรงส่วนนี้ก็ต้องติดตามนะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับในเมืองหลักๆของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วมันจะนำมาสู่การใช้มาตรการที่เข้มงวดหรือเปล่านะครับซึ่งตรงส่วนนี้ก็ดูเหมือนว่าภาพของโควิดเนี่ยนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อที่มันเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับมันยังเป็นภาพที่ตอนนี้มันดูเหมือนว่าจะมีน้ำหนัก
ครับ ครับ
มากกว่าในส่วนของกระแสความคืบหน้าของวัคซีนนะครับที่ในส่วนของล่าสุดที่เราอัปเดตกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีบริษัทที่เข้าสู่เฟส3เนี่ยประมาณ11บริษัทนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้
ครับ ใช่
เฟส3ตรงนี้
อ่า
จะยังมีน้ำหนักไม่มากพอ
ต้องใช้เวลา
ใช่แล้วมันต้องใช้เวลาต่อนะครับดูเหมือนว่าภาพตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่กดดันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้ามันพอมันกระแสนะครับพวกโควิดเนี่ยนะครับการแพร่ระบาดที่มันกดดันแน่นอนก็คือถ้ากระแสตอนนี้นะครับมันก็ต้องไปหุ้นที่ได้ประโยชน์จากโควิดนั่นแหละนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามองนะครับที่หุ้นที่ได้ประโยชน์ก็คือพวกที่ขายพวก
ครับ
ถุงมือยางเนาะนะครับถ้าในใกล้เคียงกับตลาดนะครับก็คืออย่าง
ครับ
STGT หรือว่า STA เป็นต้นนะครับพวกนี้ก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นหุ้นในกระแสในช่วงนี้อยู่ได้นะครับถัดมานะครับคุณนิกในสัปดาห์นี้นะครับเข้าใจว่าต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีประเด็นที่ต้องติดตามอยู่เหมือนกันครับ
ครับขอย้ายไปดูในรูปนะครับจริงๆมี point หนึ่งนะครับที่ผมมองว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับก็คือในส่วนของการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจ PMI ภาคการผลิต
ครับ
ของทั้งจีนญี่ปุ่นยุโรปอังกฤษแล้วก็สหรัฐนะครับซึ่งจะประกาศในระหว่างวันที่30กันยายนจนถึง
ครับ
1ตุลานะครับก็ต้องมาติดตามกันว่าในเดือนกันยาเนี่ยตัวเลขภาคการผลิตมันจะกลับมาฟื้นตัวหรือเปล่าเพราะเราเริ่มเห็นในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยมันเริ่มชะลอแล้วนะฮะซึ่งถ้ามาดู
ครับ
consensus เนี่ยหลายประเทศก็มีการคาดการณ์ว่าเริ่มจะชะลอแล้ว
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดตัวเลข PMI ออกมาไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแรงกดดันตลาดหุ้นก็ได้อย่างล่าสุดก็คือยุโรปนะครับ consensus คาดจะชะลอจาก 53.7 จุดลงมาเหลือ 51.7 จุด
ครับ
นะครับก็ต้องติดตามประเด็นตรงนี้แต่อีก point หนึ่งที่ผมมองว่ามีน้ำหนักมากกว่านะครับก็คือการดีเบตการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับระหว่างคุณโจไบเดนกับคุณทรัมป์
ครับ
เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคุณทรัมป์ก็มีการแต่งตั้งคณะผู้พิพากษาท่านใหม่ขึ้นมาละ
อืมครับอืมครับ
ศาลสูงสุดนะฮะ ซึ่งก็เป็นฝั่งของคุณทรัมป์
ครับ
นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็มองว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยมันน่าทำให้การเมืองสหรัฐเนี่ยน่าจะเริ่มมีน้ำหนักแล้วก็เริ่มร้อนแรงขึ้นเพราะว่าการดีเบตครั้งนี้เป็นการดีเบตครั้งแรก
อืม อืม
จะมีการดีเบตประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ
ครับ
ดีเบตในส่วนของนโยบายทั้งเศรษฐกิจการค้าทั้งด้านสังคม
อืม
นะครับแล้วก็ประเด็นในช่วงนี้เหลือเวลาอีกแค่ประมาณไม่ถึง40วันครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้เองนะครับมันมีประเด็นที่ฝั่งคุณทรัมป์เนี่ยก็กดดันฝั่งจีนอีกแล้ว
อืม อืมครับ
ก็มีการลงคำสั่งนะครับห้ามบริษัทสหรัฐส่งชิป
อืม
ไปกับตัวบริษัท SMIC
อืมครับ
ซึ่งเป็นบริษัทชิปรายใหญ่อันดับหนึ่งของจีน
อืม
อาจจะเป็นรองของไต้หวันบริษัทหนึ่ง
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าสังเกตช่วงที่ผ่านมาครับพี่ป๊อปคุณทรัมป์เนี่ยมีการแบน เขาเรียกว่าบริษัทที่เกี่ยวกับ tech ของจีนในส่วนของปลายน้ำไปแล้วก็คือหัวเว่ย
อืมครับ
ZTE ห้ามบริษัทสหรัฐเนี่ย ค้าขายกับหัวเว่ยกับ ZTE รวมถึงถัดมาเนี่ยถ้าสังเกตก็คือเขาจะมีการไปหาพันธมิตรแบนการค้าด้วยอันนี้เนี่ยมาแบนต้นน้ำ
อืมครับ อืมครับ
ก็คือผู้ผลิตชิป
อืม
ผมมองว่าถ้าเกิดถัดไปเนี่ย ถ้าเกิดยังกดดันต่อนะฮะอาจจะคล้ายๆกับหัวเว่ยกับ ZTE ที่โดนก็คือไปหาพันธมิตรประเทศอื่นที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐเนี่ยห้ามทำการค้ากันด้วยผมมองว่าแรงตึงเครียดตรงนี้เนี่ยมันน่ากดดัน
อืม อืม อืม
หุ้นจีน
ครับ
อย่าง SMIC เนี่ยวันเช้านี้ลงไป 5% แล้วครับพี่
อืม
ครับ
ครับก็ดูเหมือนว่าพอใกล้ดีเบตใกล้อะไรคุณทำก็ต้องพยายามที่จะดึงคะแนนเสียงตัวเองขึ้นมานะครับซึ่งส่วนหนึ่งที่เขาทำมาตลอดก็คือว่าจะกดดันจีนให้มันมากขึ้นนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีความเสี่ยงประเด็นนี้เนี่ยกลับเพิ่มเข้ามาแล้วก็อาจจะมาเป็นแรงกดดันตลาดเพิ่มขึ้นมาอีกได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของประเด็นในต่างประเทศนะครับที่
ครับ ครับ ครับ
มองแล้วยังไม่ค่อยเห็นปัจจัยหนุนเท่าไหร่เนาะเพราะว่าถ้าดูจากที่คุณนิกบอกตัวดัชนี PMI เองก็ดีก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มชะลอลงแล้วเหมือนกันนะครับขณะที่ในส่วนประเด็นในประเทศ
ครับ
นะครับประเด็นในประเทศเนี่ยนะครับก็จริงๆวันนี้นะครับช่วงนี้มันดู เบาๆแห้งๆไปนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นการติดตามนะครับเรื่องของพัฒนาการของเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับเอาอันแรกก็คือในส่วนของประเด็นการเมืองนะครับอันนี้ก็
ครับ ครับ
ต้องติดตามนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเห็นก็คือประเด็นในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับที่เราเห็น
อืม
move การเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับซึ่งก็ดูว่าตรงส่วนนี้นะครับเราจะเห็นภาพยังไงต่อนะครับซึ่งเราในฐานะนักวิเคราะห์ตรงส่วนนี้เราคงไม่ไปวิเคราะห์ในส่วนของประเด็นการเมืองนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราติดตามก็คือว่า
ครับ ครับ
move ต่างๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้1นะครับก็คือในส่วนของตัว ภาครัฐเองเนี่ยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆมันต่อเนื่องได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็2อีกอันหนึ่งก็คือว่าอุณหภูมิทางการเมืองนอกสภาเนี่ยนะครับมันจะถ้ามี
ครับ อืม อืม
move อะไรต่างๆมันจะทำให้อุณหภูมิข้างนอกเนี่ยการเกิดผู้ชุมนุมเนี่ยมันเบาลงได้หรือเปล่าซึ่งตรงส่วนนี้มันเป็นส่วนที่เราต้องติดตามนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็เลยมีการทำเก็บข้อมูลรอบนี้มาให้ดูนิดนึงนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
ความร้อนแรงทางการเมืองในรอบนี้นะครับมันส่งผลกระทบกับตลาดหุ้นของบ้านเราเนี่ยนะครับไประดับไหนแล้วนะครับถ้าเทียบกับในช่วงของ3รอบก่อนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ไปดูในสไลด์นิดนึง
อ่าครับ ครับ
นะครับอันนี้นะครับเป็นข้อมูลที่เราเก็บมานะครับก็คือว่าในยามที่ประเด็นทางการเมืองเนี่ยนะครับเริ่มมากดดันเนี่ยนะครับ
ครับ
ในส่วนของค่าเงินบาทจะตอบสนองยังไงโฟลต่างชาติจะตอบสนองยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของ
อืม
Set Index เนี่ยนะครับจะตอบสนองยังไงนะครับซึ่งเราก็มาศึกษานะครับเปรียบเทียบกับการชุมนุม3ครั้งรอบก่อนนั่นก็คือการชุมนุมในกลุ่มพันธมิตรเมื่อปี 2551 นะครับ
ครับ
นปช.เมื่อปี 2553 นะครับแล้วก็กปปส.เมื่อปี
อืม
2556 นะครับผมพูดเป็นค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับถ้าในแง่ของการชุมนุมเมื่อผ่านไป 1.5 เดือนนะครับก็คือผ่านไปเดือนครึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับของการชุมนุมในอดีตเนี่ย การตอบสนองของค่าเงินบาทเป็นลักษณะคืออ่อนค่า
ครับ
ประมาณสัก 2.2% นะครับโฟลเนี่ยจะไหลออกประมาณสัก
อืม
3.8 หมื่นล้านนะครับแล้วก็
ครับ
SET Index เนี่ยจะปรับลดลงนะครับประมาณสัก 6.2% นะครับแล้วก็จะ underperform นะครับตัวเพื่อนของเรานะครับที่ใช้ชี้วัดก็ที่ใช้เป็น
อืม
benchmark เนี่ยก็คือในส่วนของ
ครับ
MSCI Emerging Market นะครับที่ติดลบไป 4.8% อันนี้คือในแง่ของค่าเฉลี่ยนะครับ
ครับ
ขณะที่รอบปัจจุบันเนี่ยมาดูบ้างว่าเป็นยังไงนะครับก็คือเงินบาทเนี่ยก็ อ่อนค่าเหมือนกันนะครับคล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิมเลยนะครับพฤติกรรมคล้ายเดิมสิ่งที่ชัดเจนคือพฤติกรรมคล้ายเดิมนั่นคือเงินบาทอ่อนค่า
มันดูสูสีนะครับ ครับ
1.8 เม็ดเงินต่างชาติไหลออก 3.8 หมื่นล้านนะ
ออกเยอะกว่าอีก
เยอะกว่านะครับซึ่งแต่ก็
เยอะกว่าค่าเฉลี่ย
เยอะกว่าค่าเฉลี่ยแต่ก็พูดง่ายๆคือมันก็ เยอะกว่าแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับถัดมานะครับก็คือในส่วนของตัว
ครับ
Index นี่ก็ลงมากเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ลงไป 7.4% นะครับถือว่า underperform กว่าตลาดหุ้น MSCI Emerging Market ที่ติดลบไป 3.5% นะครับก็โดยรวมเนี่ยนะครับก็มองแล้วคือโมเมนตัม ทิศทางถ้าเราเทียบกับของเดิมเนี่ยเหมือนทิศทางคล้ายกันเลยฮะคือ
เหมือนในอดีตเลย
เหมือนกันบาทอ่อน flow ออกเซ็ตลงนะครับแล้วก็โมเมนตัมเนี่ยคือครั้งนี้อาจจะมากกว่านิดนึงนะฮะอาจจะมากกว่านิดนึงแต่ว่าก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้นะครับภาพของการชุมนุมเนี่ยมันจะเราจะเห็นจุดอะไรที่มันเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ภาพของการชุมนุมเนี่ยมันเบาลงหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่เบาลงนะครับเดี๋ยวอีก2ถ้าสมมติผ่านไป2เดือนเดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวเลขกัน
อ่า ครับ ครับ
นะครับก็ติดตามเดี๋ยวเรามานำเสนอเรื่อยๆนะครับกับประเด็นนี้นะครับถัดมานะครับประเด็นที่2นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเรามาดูมองดูในแง่ของตัว earning บ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในแง่ของ
ครับ
EPS นะครับก็โดยรวมเนี่ยนะครับถ้าเราวัดจากวันที่ 13 สิงหานะครับซึ่งเป็นวันที่ประกาศงบไตรมาส
ครับ
2 สิ้นสุดแล้วเนี่ยนะครับถ้ามองในแง่ของเส้นสีน้ำเงินนะฮะนั่นก็คือในส่วนของ
อืม
EPS ปี 63 นะครับอันนี้เป็นเส้นของ consensus ที่เขาประเมินกันนะก็ดูเหมือนว่าอัตราการปรับลงเนี่ยนะครับหรือว่า
ครับ
EPS downgrade เนี่ยจะเริ่มชะลอลงเหมือนกันนะฮะก็คือปี
อืม
63 เนี่ยก็ตอนนี้ที่ consensus คาดเนี่ยอยู่ที่ 57.86 นะครับก็ลงมาเนี่ยประมาณสัก
ครับ
2.89% นะครับขณะที่ในส่วนของเส้นฟ้าเนี่ยนะครับ
ปีหน้า
เส้นฟ้าคือ EPS ของปีหน้านะครับปีหน้านี่ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ายังเป็นภาพของการปรับลดลงค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็คืออยู่ที่ตอนนี้มาอยู่ที่
อืม
75.62 แล้วนะครับก็คือปรับลดลงไปถึงประมาณสัก 5% ได้นะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับก็เชื่อว่าถ้ามองในแง่เทรนด์จากนี้ถามว่ามีอยู่ไหมก็มีอยู่นะครับ
ครับ มีคือการปรับลง
ยังมีโอกาสที่จะปรับลงอยู่ทำไมเราถึงมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าในส่วนของ
ครับ
ASP เองเนี่ยหรือว่าฝ่ายวิจัยเอเชียพลัสเราเองเนี่ยมองว่า
ครับ
EPS ปี 63 เนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณสัก 56.5 นะครับ
ของแรงต่ำกว่า
ยังต่ำกว่านะครับขณะที่ EPS ปี 64 เนี่ยของเราทำไว้ที่ 72.5 มันก็เลยเป็นเหตุว่า เขาก็น่าจะลงตามเราก็ต่อเพราะว่าตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขที่เรายืนมานานพอสมควรนะครับแล้วก็ consensus ก็ค่อยๆปรับมาถึงเรา นะครับเพราะนั้นเนี่ยแรงกดดันตรงนี้อาจจะยังมีต่อได้นะครับโดยเฉพาะต้องโฟกัสดีๆก็คือหุ้นในกลุ่มพวก Big Cap เนี่ย
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้ายังเป็นเทรนด์ที่ลงอยู่เนี่ยนะครับภาพของการปรับขึ้นก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับขณะในส่วนของตลาดนะครับขณะที่อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัว flow นะครับก็คือความเสี่ยงที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับดูเหมือนว่ามันจะทำให้ในแง่ของ flow เนี่ยนะครับนักลงทุนทั้งต่างชาติแล้วก็สถาบันในประเทศเนี่ยยังเป็นภาพที่ไหลออกอยู่นะครับถ้าเรามองในแง่ของ month to date นะฮะ month to date เส้นสีแดงนะฮะก็คือเป็นแรงขายของต่างชาติก็ยังจัดต่อนะฮะ
อืม
1.65 หมื่นล้านนะฮะในแง่ของ month to date นะครับแล้วก็สถาบันในประเทศก็ยังขายต่อนะครับ
ครับ ครับ
1.4 หมื่นล้านบาทนะครับก็เลยเป็นแรงกดดันทำให้ SET Index เนี่ยก็ปรับลงไปนะครับซึ่ง
อืม
ตรงส่วนนี้นะครับภาพนี้ก็เป็นภาพที่คุณนิกทำมาเนาะนะครับก็ให้คุณนิกอธิบายดีกว่า
ครับ ครับ ครับจริงๆภาพนี้เนี่ยก็เราอธิบายเราต้องการนำเสนอว่าเราเก็บตัวเลขเงินฝากในระบบนะครับซึ่งเป็นเงินฝากออมทรัพย์กับเงินฝากประจำก็คือเส้นสีน้ำเงินนะครับจะเห็นได้ว่าตัวเงินฝากออมทรัพย์กับเงินฝากประจำเนี่ยมันก็ยังคงทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับก็คือจะเห็นได้ว่าจากในรูปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ยเงินฝากมันก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาพที่เรานำเสนอโดยตลอดว่า
ครับ ครับ ครับ
ตัวเงินเนี่ยมันไปขังอยู่ในอะไรที่มันปลอดภัย
ครับ
นักลงทุนอาจจะยังไม่กล้า take risk มากนักนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเงินฝากตอนนี้เนี่ยก็มีมูลค่ามากกว่าตัว
ครับ
Market Cap ของเซ็ตละ
ครับ
นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ความเสี่ยงที่มองไปข้างหน้าว่ามันยังดูเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดมันดูปลอดภัยเงินก็อาจจะออกจากเงินฝาก
ครับ
นะครับแต่ถ้ายังไม่ปลอดภัยก็ยังคงอยู่ในนี้นะฮะ
ก็ ครับ ยังแช่อยู่นะครับแช่อยู่ก้อนมหึมาเลยนะครับก็คงต้องรอความเสี่ยงพวกที่เรานำมาเสนอมาช่วงต้นเนี่ยถ้าคลายตัวก็มีโอกาสแบบนั้นความเสี่ยงมีอะไรบ้างทวนอีกครั้งนึงก็เรื่องโควิด
ครับ ครับ ครับ
นะครับเรื่องการเมือง
ครับ
นะครับซึ่ง2ประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นหลักนะครับก็ถ้าคลายตัวไปเมื่อไหร่เนี่ยก็น่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับก็โดยรวมนะครับก็ดูเหมือนว่า ภาพเนี่ยนะครับจะยังไม่ได้มีประเด็นบวกที่มีน้ำหนักที่จะไปขับเคลื่อนตลาดได้มากนักนะครับจะมีก็มีประเด็นเล็กๆอย่างหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของภาพการลงของ
ครับ
SET Index เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย 3% เศษๆมันก็ทำให้ในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยนะครับมันก็เริ่มส่งสัญญาณ
อืม ครับ
oversold เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางจังหวะเราอาจจะเห็นการ
อืม
rebound ได้นะครับแต่ว่าการ rebound ตรงนี้นะครับอย่างที่คุยกันมาตลอดก็คือภาพรวมภาพใหญ่เนี่ยนะครับเรายังไม่เห็นปัจจัยที่มันจะขับเคลื่อนไปได้อย่างไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะเป็นภาพของการ
อืม
rebound แล้วก็คงซึมๆนะครับคงจะเป็นอะไรที่ขึ้นได้ค่อนข้างยากพอสมควรสำหรับในส่วนของตลาดนะครับ
ครับ
ดังนั้นนะครับก็อย่าเพิ่งถอดใจไปนะครับเพราะว่าในยามที่ตลาดลงเนี่ยนะครับ
อ่ะ อ่ะ ครับ
หุ้น top pick ของเราเนี่ยไม่ได้ลงตามนะครับหุ้น top pick เราไม่ได้ลงตามถ้าตามกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับหลายตัวก็ถือว่า perform ได้ดีนะครับเพราะว่าสัญญาณหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับคุณนิกเราเห็นก็คือภาพของตลาดหุ้นไทยเนี่ยจริงๆมันเป็น
ครับ
K shape ได้เหมือนกันนะเป็นเหมือนเศรษฐกิจเลยนะฮะ
อ่า K-shape ตอน นี้มีการพูดกัน
K shape
K-shape
K shape เรื่องเศรษฐกิจตลาดหุ้นไทยเหมือนกันถ้าเราไปดูนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้ไปดูในหน้าจอดีกว่า
ครับ
นะครับ เดี๋ยว
เป็นรูปตัว K
ใช่
นะฮะ
เป็นรูปตัว K ผมเอาไปเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจนะฮะจะได้จำง่ายๆนะฮะก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะฮะคือ
ครับ อ่า
เอาหุ้นใหญ่ก่อน เราจะเห็นว่าภาพของหุ้นใหญ่ SET 50 เนี่ยมันเป็นภาพที่โอ้โห ลงไป
อ่า
นะครับจะเห็นเลยว่าลงไปค่อนข้างแรงเดี๋ยวเราไปดูหุ้นเล็กบ้างนะครับ
ครับ
SEX เราจะเห็นว่าคือ หุ้น SET เนี่ยกลับไม่ได้ลง
อ่า อืม
เนี่ยกลับมันสวนทางกันนะครับกลับชี้ขึ้นเดี๋ยวผมไปให้ดูอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนี่ชัดกว่าอีกนะครับ
หุ้นใหญ่ลงหุ้นเล็กไม่ลง
ใช่
ครับ
เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้นะครับ MAI เนี่ยชัดมาก
อืม
MAI นี่สวนเลยฮะเป็น
ไม่ลง
K เลยนะฮะ MAI ขึ้นนะครับแต่ว่า Set 50 เนี่ย ลง
อืม
นะครับก็ภาพอย่างเงี้ยคือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเพราะว่า
ครับ
ภาพที่เราเห็นก็คือต่างชาติกับสถาบันช่วงเนี้ยนะครับก็คงไม่ได้เป็นภาพของการซื้อ
ครับ
นะครับที่เราให้ดูตัวเลข month to date ก็ขายหนักทั้งคู่แต่ว่าผู้ที่ซื้อหลักจริงๆก็คือนักลงทุนในประเทศ
อืม ครับ
นะครับซึ่งนักลงทุนในประเทศเนี่ยนะครับแน่นอนเลยว่า พฤติกรรมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็น่าจะไปชอบไปที่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับเพราะถ้าจะทำการ
อืม
trading นะครับเพราะว่ามันจะให้ผลตอบแทนในแง่ของ capital gain แล้วก็ความผันผวนเนี่ยที่มันมีโอกาสที่จะได้มากกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุหนึ่งนะฮะที่ทำให้หุ้นเล็กตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นกระแสนิยมมากกว่าหุ้นใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับกลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยนะครับช่วงนี้เราก็ยังไปที่หุ้นในขนาดกลางขนาดเล็กอยู่
ครับ ครับ
นะครับธีมเรายังเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับที่เราเลือกขึ้นมานะครับแล้วก็ยังชอบในส่วนของตัว MCS
ครับ
นะครับตัว MCS เนี่ยประเด็นเพิ่มเติมนะครับที่มีขึ้นมาวันนี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือทางบริษัทเนี่ยเขามีการแจ้งตลาด
ครับ
นะครับที่จะ ลดทุนจดทะเบียนนะครับลงนะครับจากเดิมนะครับซึ่ง การลดทุนจดทะเบียนตรงนี้นะครับก็สาเหตุเนี่ยมาจากคือช่วงก่อนหน้าเนี่ยเมื่อ3 ปีก่อนเนี่ยนะครับเขาเคยทำโครงการซื้อหุ้นคืนนะครับแล้วก็อันนี้มันผ่านพ้นมา3ปีแล้วนะครับแล้วก็เขาก็
ครับ อ่า
มี intention นะครับที่จะลดทุนจดทะเบียนของเขาเนี่ยนะครับลงมานะครับซึ่งผลของการลดทุนจดทะเบียนเนี่ยนะครับก็คือจะทำให้ในส่วนของจำนวนหุ้นนะครับจดทะเบียนที่ชำระแล้วเนี่ยมันจะลดลงมานะครับเดิมเนี่ยอยู่500ล้านหุ้นนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็จะลดมาเหลือ477ล้านหุ้นนะว่าหรือว่าลดลงมาเนี่ยประมาณสัก
ครับ ครับ
4.6%
ครับ
นะครับการที่หุ้นจำนวนหุ้นจดทะเบียนเนี่ยมันลดลงนะครับ
ครับ
มันจะมีข้อดียังไงนะครับก็จำนวนก็คือจำนวนหุ้นลดลงก็คือตัวหารเนี่ยมันจะลดลงนะครับพอตัวหารลดลงเนี่ยก็คือถ้าเราทำในแง่ของตัวกำไรสุทธิก็คือกำไรต่อหุ้นเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับโดย
ครับ อืม ครับ
ในส่วนของผลของการที่ ลดทุนจดทะเบียนเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ในส่วนของ EPS เนี่ยนะครับของ MCS เนี่ยนะฮะก็คือตั้งแต่ไตรมาส 4 ขึ้นไปไตรมาส 4 ปีนี้นะครับเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะเป็นภาพของการ
ครับ
ปรับขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับโดยถ้าเรามองในแง่ของผลที่ได้เต็มปีเนี่ยนะครับก็คือ EPS ปีหน้าของปีหน้าเนี่ยนะครับของ MCS เนี่ยก็จะเพิ่มจาก 1.86 บาทเนี่ยเป็นประมาณสัก 1.95 บาทต่อหุ้นนะครับก็หรือว่าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก 4% เศษๆนะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับก็เราก็เชื่อว่าน่าจะเป็น
ครับ อืม
แรงหนุนนะครับเป็นแรงหนุนหรือว่าเป็น sentiment เชิงบวกกับในส่วนของราคาหุ้นของ MCS ได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้ามองในแง่ของผลประกอบการของ MCS เนี่ยนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเราเชื่อว่า ด้วยประมาณการปัจจุบันเนี่ย
อืม
เราเชื่อว่าไม่น่าจะเห็น downside อะไรนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า
ครับ
backlog ในปัจจุบันของ MCS เนี่ยนะครับอยู่ในระดับสูงประมาณสักแบบ 80,000 ตันนะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับมันพอรับรู้รายได้เนี่ยไปถึงจนถึงประมาณสักปี
อืม
2565 เลย
ครับ
นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่เรายังรอ catalyst เพิ่มเติมเนี่ยก็คือในส่วนของ การประกาศงาน ต่างๆนะครับซึ่งในส่วนโอกาสเนี่ยนะครับที่ทาง
อืม
MCS เนี่ยนะครับที่เขาประเมินไว้เนี่ยก็คือเขามีการไปร่วมประมูลเนี่ยประมาณสัก
ครับ
90,000 กว่าตัน ซึ่ง
อืม
ก็น่าจะเห็นความคืบหน้าจากนี้เพิ่มเติมในระยะถัดไป คือถ้าได้งานเพิ่มเนี่ยนะครับตรงส่วนนี้น่าจะเป็น แรงอีกแรงหนึ่งนะครับที่ช่วยหนุนราคาหุ้นได้จากนี้
ครับ
นะครับโดยในส่วนของ MCS นะครับราคาเป้าหมายที่เราทำไว้เนี่ยนะฮะอยู่ที่
อืม
17.70 บาทนะครับ upside ก็ยังมีถึง 34% นะครับแล้วก็ Dividend Yield ตรงนี้เนี่ยก็สูงถึง 7% เลยทีเดียวนะครับ
ครับตัวถัดไปก็ STGT นะครับ
ครับ
ก็กระแสโควิดนะครับที่ยังเพิ่มขึ้นในแถบเอเชียแล้วก็ทั่วโลกนะครับเมื่อกี้ผมแอบดูตัวราคาหุ้นถุงมือยางตัวทั้ง Top Glove Supermax เนี่ยวันนี้ขึ้นอีกประมาณ
อืม
2% นะครับ
อืมครับ
แล้วก็มองว่าตัวพื้นฐานนะครับกำไรไตรมาส3เนี่ยนักวิเคราะห์เราประเมินจะทำ new high เป็นติดต่อกันเป็นไตรมาสที่2 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาดูนะครับในปี
ครับ
63-64 เนี่ยเรามองว่านักวิเคราะห์เรามองว่ากำไรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับถึง 14 เท่าตัวสำหรับปี 63 64 เนี่ยยังโตอีก
ครับ
35.5% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาดู valuation นะครับ ถ้ามาดูค่า PE นะครับ expected PE นะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 10 เท่าเท่านั้นเองนะครับยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตัว
ครับ
ราคาถุงมือยางในมาเลเซียนะครับที่เทรดกันเนี่ยอยู่ที่
อืม
26 เท่านะครับ
ครับ
Fair value นะครับ STGT อยู่ที่ 100 บาทนะครับยังมี upside เข้าลงทุนได้อีก 32%
ครับก็วันนี้
นะครับ
top pick 2ตัวนะครับไปที่ในส่วนของ MCS แล้วก็ STGT นะครับ
ครับ
ถัดมานะครับมีคำถามจากทางบ้านมานะครับ
ครับ
ก็
BGC
BGC นะครับติดอยู่ตรง 12.70 บาทนะครับคัดตรงไหนนะครับ ก็ ถ้าในส่วนของ BGC เนี่ยนะครับ คือภาพเนี่ยจริงๆผมมองตรง แนวรับอะนะครับมองตรงบริเวณช่วง
ครับ
12 บาทนะครับ12 บาทตรงส่วนตรงนี้นะครับถ้า ยังยืนอยู่ได้ก็ยังถือต่อนะครับแต่ถ้าหลุดก็ใช้เป็นจุดคัดลอสไปนะครับ มานะครับก็ เดี๋ยวคำถามเรื่อง SCGP เนี่ยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนะครับแล้วเดี๋ยวมาตอบให้ทางคอมเมนต์ดีกว่านะครับถัดมานะครับในส่วนของขอแนวคุณสมนึก
สมนึก
นะครับก็ถาม STEC BTS IVL นะครับ
แนวรับ
แนวรับนะครับก็ในส่วนของ STEC เนี่ยนะครับผมว่าสัญญาณซื้อมันยังไม่ค่อยเห็นเลย
ครับ
นะครับยังตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นเลยคือถ้าเป็นไปได้ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องรีบเข้านะครับแล้วก็ถ้าให้มองแนวรับเนี่ยนะครับ คือ ก็มองไว้ตรงบริเวณช่วง 10.3 นะครับ
ครับ
10.3 ตรงส่วนนี้นะครับเป็นแนวรับไปก่อนนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของ
IVL
IVL นะครับก็ จริงๆภาพ คล้ายๆ pattern การลงเนี่ยนะครับคล้ายๆกับในส่วนของตัว STEC เลยนะฮะนั่นก็คือเป็นภาพของการปรับลงมานะครับแล้วยังไม่ได้เห็นสัญญาณฟื้นตัวเท่าไหร่นะครับก็มองเนี่ยนะครับก็แนวรับเนี่ยนะครับอยู่ตรงบริเวณช่วง 19.8 นะครับถัดมา BTS นะครับ
ETS ครับ
BTS เนี่ยเพิ่งเกิดสัญญาณลบนะฮะจากการหลุด 9.9 ลงมานะครับเพราะนั้นเนี่ยภาพตอนนี้เป็นภาพของการสร้างฐานนะครับก็ผมว่ารอดูการสร้างฐานสักระยะหนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่าสัญญาณฟื้นเนี่ยยังไม่มีให้เห็นเลยนะครับ
ครับก็เมื่อกี้คำถามครับ SCGP นะครับถามว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยจะจองซื้อหุ้นคืนได้ถึงวันไหนนะครับก็ระยะเวลาเนี่ยจะถึงวันที่5ถึง7ตุลานะครับสำหรับกองทุนนะครับส่วนรายย่อยเนี่ยระยะเวลาการจองซื้อนะครับอยู่ที่วันที่1กับ2นะครับ
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะตอบคำถามไปแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับประเด็นก็น่าจะประมาณนี้นะครับพวกเราสองคนต้องขออนุญาตลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ